เรียนท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชาติที่เคารพ ข้าพเจ้า นางพรพิมาล แก้วธรรม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชาติ รายการรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ข้าพเจ้าตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะถือว่าเป็นทักษะสำคัญในปัจจุบัน มีความจำเป็นต่อสังคมไทยในด้านต่างๆ รวมทั้งในสังคมโลกด้วย ดังนั้นครูจึงต้องมีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความรู้ความสามารถสู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนั่นเอง การที่ข้าพเจ้าร่วมนิเทศการเรียนการสอนของครูในแต่ละปีการศึกษา พบว่าครูยังมีการจัดการเรียนการสอนที่ไม่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขาด Active Learning และการใช้เทคโนโลยีในการช่วยสอน จึงมีการพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยให้ครูพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน มุ่งสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนวัตกรรมการพัฒนาครูในการส่งเสริมผู้เรียนสู่ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน Blended Learning โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานออกแบบนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบ พี เอส Model กำกับการทำงาน ได้แก่ หนึ่ง ขั้นการวางแผน Plan ผู้บริหารและครูร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียน จากการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ครูได้วิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอนของตนเอง ผู้บริหารและครูนำผลระดับห้องเรียนมาร่วมกันอภิปรายในระดับโรงเรียน สอง ขั้นการดำเนินงาน Do มีการทำกิจกรรมรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี Professional Learning Communication นำสภาพปัญหาที่พบมาร่วมกันวิเคราะห์สังเคราะห์ คิดค้นแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายเดียวกัน ครูออกแบบการเรียนรู้ โดยมีการเลือกใช้รูปแบบการเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน Blended Learning เพราะเป็นวิธีการที่ตอบโจทย์การเรียนการสอนได้ดี คือ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนแบบ Active Learning และครูยังสามารถเลือกการสอนแบบอื่นมาบูรณาการได้ ตามบริบทของผู้เรียนและตัวผู้สอนเอง ครูนำรูปแบบการสอนไปใช้ โดยครูเป็นผู้กระตุ้นเพื่อนำความสนใจที่เกิดจากตัวนักเรียนมาใช้ในการจัดกิจกรรมค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวนักเรียนเอง เพิ่มความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติ ผ่านกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีการเรียนรู้จนสามารถสรุปองค์ความรู้ที่เกิดจากการเรียนได้ และนำเสนอผลการทำงานต่อยอดพัฒนาให้มีคุณภาพขึ้นไป
วันนี้พวกเราขอนำเสนอ
ขั้นตรวจสอบ เช็ค มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน และผลที่เกิดจากนวัตกรรมการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานของครู โดยคณะกรรมการนิเทศระดับโรงเรียน มีการสรุปผลการนิเทศติดตาม และนำผลการนิเทศเข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ขั้นปรับปรุงพัฒนา Action ครูปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของตนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ครูพัฒนาต่อยอดโครงงานของผู้เรียนไปสู่การประกวดแข่งขันในระดับต่างๆ เช่น ระดับเขต ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านปราสาททุกระดับชั้น
คนที่ได้ต้นใหญ่ไปไหนคะ
ได้รับการพัฒนาตนเองทางด้านการเรียนรู้
ไปทางไหน
และการคิดค้นขั้นสูง
ไป
เพื่อการสร้างสรรค์ผลงานตามศักยภาพของตนเอง สอง นักเรียนมีผลงานจากกิจกรรมโครงงานที่หลากหลาย และเข้าร่วมนำเสนอผลงานนั้นๆในระดับต่างๆ อย่างต่อเนื่องดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล สอง เหรียญเงินและ หนึ่ง เหรียญทองแดง ในการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ ในงานวันนักประดิษฐ์ Thailand Inventor Day สองพันยี่สิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทรายงานการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ ประเภทรายงานการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทย ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ประเภทโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทย ระดับประเทศ การได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับเขตการศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงผลของนวัตกรรม ที่โรงเรียนบ้านปราสาทได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนั้น มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเชิงประจักษ์ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปราสาทได้รับรางวัลในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง รางวัลเหรียญเงิน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ระดับประเทศ จึงถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมการพัฒนาครูที่มีคุณภาพเป็นอย่างดี ส่งผลให้ครู จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล ผู้เรียนมีทักษะความรู้ความสามารถแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับและเผยแพร่สู่สาธารณะได้ และข้าพเจ้ามุ่งมั่นที่จะพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล มีผลงานเชิงประจักษ์ต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ